SunitJoTravel Channel YouTube ครับ
ยังไม่กดกดไว้ก่อนนะ
ถนนคนเดินอ่าวประจวบนะฮะ ร้านเจ๊หนึ่งแซบตามปากนะครับ
พี่ ผมก็ได้นะครับ
ตำไม่ยำก็แซบยำไม่ตำก็แซบนะฮะเนี่ยโอ้โหลูกค้าเยอะมากนะ
ปูกับมือ
หลังจากที่เป็นกระแสโซเชียล
นี่จะเป็นชุดใหญ่นะครับ
อ่านี่ครับช่วงนี้ชุดใหญ่จะเยอะมากนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่เจ๊หนึ่ง
แมงดาไม่อร่อยอะใส่ลาบอะ
เดี๋ยวให้เจ๊หนึ่งบอกราคานะครับว่าชุดใหญ่
ได้
นี่ครับ
เดี๋ยว
โอ
เอาหนึ่งบอ้กราคาให้หน่อยเพราะเป็นในนี้เป็นชุดใหญ่
เนี่ยครับ
เพราะว่าตอนนี้หมึกจะหมึกจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็วันนี้ปูจะไซส์ใหญ่ ราคามันจะไม่นิ่งเดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้าก่อน
ที่หนึ่งอาจจะสตาร์ทอยู่ที่ อ๋อ น้องก็มีสามไข่
วันนี้ปูไซส์ big มากเลย
ไหนอะ นี่เหรอโอ้
สามตัวสามตัวโลขีดอะ
ปูไซส์ big นะฮะ
ที่หนึ่งอาจจะคิดสามไข่อยู่สองร้อยห้าสิบบาท
ไซส์ใหญ่มาก
แล้วพี่หนึ่งบวกหนึ่งไข่เพิ่มร้อยแปดสิบบาทนะ
แล้วก็ปลาหมึกที่โตนี่ปลาหมึกก็ไซส์ใหญ่นะ
โอ้หมึกไซส์ใหญ่ด้วย
คะมาเป็นไซส์ใหญ่
โอ
ใหญ่มากเลย
เมื่อกี้คิดสอ้งไข่สามไข่นะปกติ แต่เพิ่มพิเศษไป
เพราะเดี๋ยวเราต้องแจ้งราคากันก่อน
แล้วก็บวกกุ้งสุกห้าสิบบาทปกติ
วันนี้ไซส์ใหญ่ของใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ คนยำใหญ่ไหมฮะ
เอ่อ
พอตัวค่ะ
พอตัว
ทั้งหมด 480 บาทค่ะมีบวก
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง ยังไม่ทานมาที
ร้อยแปดสิบเนี่ย
250 คือ 3 ไข่นะคะ
กำลังยุ่งอยู่นะฮะ
แล้วก็บวกกุ้งสุกเป็น 300 แล้วก็เพิ่มอีก 180หนึ่งไข่ก็เป็น 480 บาท
รับนะครับจ้า
โอเค แจ้งก่อน แจ้งก่อน เพื่อความชัวร์
สวัสดีเจ๊หนึ่งด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขายดีขายดีนะครับ
ใช่ขายดีขายดี ขายอาหารยำค่ะขายยำค่ะใช่ขายยำจ้ะ
ขายอาหารยำนะฮะ นี่ครับข้าวโพดร้านนี้เด็ดที่สุดอวบอิ่มตลอดเวลา
ลูกค้ามาหน้าร้านนี่เลยครับเดี๋ยวไม่ได้ไปสั่งอะไรครับ
เขาบอกว่าเป็นเป็นญาติกับเจ๊น้อง
วันนี้ร้านจะแคบไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ
แสดงว่าเพื่อนรู้จักหนึ่งจริง
จ๋า
ว่าเขาบอกเป็นญาติกับเจ๊น้อง
อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นน้องของเจ๊น้อง
เป็นน้องเลยแหละ
เหรอ
เป็นน้อง น้องคอฟฟี่
เซฟตัวเองทั้งหมดลูก
ไปเอาข้าวมาผัดเอาวันรุ่น
นู่นมาแล้วข้างหลัง
เอาอยู่ไหน
มาตอบแล้ว สามกระปุกลูกมีอีกกระปุกหนึ่ง
ต้น ต้นเขาบอกว่าเขาว่าเป็นญาติ
เอามาให้หนูก็ผัดมานี่
เมื่อก่อนเจ๊น้องก็ใช้ชื่อหนึ่งเนี่ยแหละไปขายอยู่พักหนึ่งป้ายหน้าร้านที่ขายยำมาค่ะแล้ว
ไม่รู้แต่เพื่อนอ่ะที่ชื่อต้นอ่ะเขารู้จักคนที่ชื่อน้องแล้วเขาบอกว่า
อืม
เจ๊หนึ่งอ่ะเป็นเพื่อนเป็นญาติเจ๊น้อง
อืม
เขาบอกอย่างนี้เมื่อเช้าคุยกับเขา
ชื่อทุกวันเลยนะ
ถ้าลูกค้าไม่เดินไปไหนรบกวนมานั่งด้านหลังได้นะคะ มีเสื่อให้
มีที่นั่งนะครับ
เดินอ้อมจากร้านซูชิอะค่ะ เดินมานั่งเลย
มี
เพราะวันนี้ร้านจะแคบหน้าร้านจะแคบรบกวนมาอยู่ด้าน
มีใหญ่ไหม
อ๋อ
หลังได้กว้างเยอะเลย
วันนี้คนเยอะนะฮะ ครับส่งได้ครับ อะ
เพื่อลดความแออัด
นู่น
อ่าอันนี้เอาเอารับแล้วก่อน
หน้าร้านด้วย หนูมานั่งก่อนก็ได้จ้ะ เออเออเออเอ่อระหว่างรอเฟรนช์ฟรายก็ได้นะคะ ระหว่างรอก็เฟรนช์ฟรายสักถ้วยสองถ้วย
นี่เมนูอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นยำกุ้งสุกข้าวโพดมะม่วงค่ะ
กุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเขายำหม้อของเราอ่ะ
แม่ขอช้อนใบ
แล้วเขาถ่าย
แม่ลืมอะไรสักอย่างแหละ มีความรู้สึก
เพราะเดี๋ยวเสร็จอันนั้นก็คิวเราแล้ว
นี่ครับด้านหลังของร้านเจ๊หนึ่งจะมีเสื่อปูให้นั่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ที่มายืนรอนะ บางทีหรือยืนนานนะเพราะคิวเยอะนะและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเกะกะหน้าร้านอื่นด้วยก็ให้ไปนั่งอยู่ด้านหลังนะครับ
อ่ากุ้งสุกอ่ามาลูกเออตั้งไว้เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้ามาเอาเปิ้ลกดให้หน่อยร้อยหกสิบบวกสองร้อยห้า
ไม่ไปถ่าย
เปิ้ลได้ไปกี่คลิปแล้วเปิ้ลได้ไปกี่คลิปแล้ว <laughs>
แซลมอนกุ้งสด เดี๋ยวกลับถึงบ้านนี้จะทานเลยใช่ไหมเพราะหนูจะได้โรยทุกอย่างไว้ด้านบน
ถึงเท่าไหร่นะเรื่อง
บวกกับร้อยหกสิบ
อะไรคือบอกอะไรร้อยอะไรลูก
สองร้อยห้าสิบบวกร้อยหกสิบพ่อช้ากว่าลูกอีก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ผักเลย
สี่ร้อยสิบบาท
ไม่ผักเลย ใช่ไหม
โอ้เมนูใหญ่เมนูใหญ่
และอันที่สองนี่จะเป็นลาบนะ
อ่าเปลี่ยนเป็นลาบค่ะ
แล้วเมนูสี่ไข่ล่ะ
โอ้เมนูใหญ่
ตีไข่นั้นเป็นยำปกติ
โอเค
เผ็ดน้อยทุกอย่างเลยนะ
อันนี้ไม่มาใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เฮ้ยอันของหนูไม่เผ็ดใช่ป่ะ
ยังยังพี่เขายังไม่มา ลูกค้าที่โทรมาเฟซอะเดี๋ยวจะมา
เมนูแรก เมนูแรกไม่ไม่เอาพริกเลยนะ ของน้องอะใช่ป่ะ ใส่ใส่ไปนิดนึงก็ได้ใส่นิดเออ
อ๋อของน้องเหรอคะหัวเราะเอ๊ะน้องไหน
น้องนี้น้องนี้เมนูแรกอะเอาเอาพริกนิดเดียว
น้องนี้ ก้น อ่าเดี๋ยวพี่ถึงใส่น้อยนะใส่น้อยให้
ของแม่ก็พริกนิดเดียวทุกอันพริกนิดเดียวหมด ที่บ้านได้กินเผ็ดหนึ่ง
อ๋อ เผ็ดน้อยนะคะได้ได้จ้ะ
อ่าจากพริก น้อยของหนึ่งคือต้องเอานิดเดียวนะ ไม่ใช่เพราะเห็นเธอควักทีใน YouTube อ่ะ
อืม
ตกกระใจ
อุ้ยนี่แค่ช้อนชาเองนะคะพี่
ไม่รู้ว่าดูในนั้นแล้วอุ้ยไม่ไหว
อืม
ไม่ปลาร้านะลูก
ไม่เอาเลยสักอัน
อันนี้แยกมาเจ๊หนึ่ง
ใช่ มีแยกน้ำด้วย มีแซลมอน มีไข่ปลา มีไข่แมงดา อันนี้ไข่ปลา ไข่แมงดานะ
กินกันให้ตายไปข้างนึง
เออเคี้ยวกันให้ปวดกรามกันไปเลย
ฮะ
เคี้ยวกันให้ปวดกรามไปเลยมันมันไม่รู้อันไหนนุ่มกว่ากัน เคี้ยวกันให้มันไปเลย
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพี่จะต้องไปรับคนโตไง อาจจะแวะเข้ามา
กุ้งสดได้ค่ะได้ แล้วก็ไข่แดงเค็มไม่จบแค่นั้นนะ
ถ้าถ้าไม่ได้แวะเข้ามา
ยังไม่จบอีกใช่ไหม
พี่ก็จะต้องพาลูกไปกิน
อันนี้เป็นเหลาแยกน้ำนะคะ มีกุ้งสดด้วยเหลาไม่ว่า
อยากโทรของเราอันเนี้ย เนี่ย
ก็ไข่แมงดาไข่ปลาแซลมอน
แม่ไปถ่าย
โอ้โห นี่มันเหล่ารวมนะ ใช่ไหมเจ๊เนี่ยเหลารวม
เรารวมเรารวมแล้ว อันนี้คือร้านเราอ่ะ ตามใจสั่งได้แล้วได้แล้ว น้องเอาเปิ้ลเอาตังค์
อะไรคะ
น้องเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่
สี่ร้อยสิบบาทลูก หนูเดินชนขบวนด่วนแล้วลูก ฟุกหนูออกออมแบบนี้เลยลูก
อืม นี่นะคะ
นี่นะอันนี้ของของใครของหนู
เผ็ดน้อยนะ เผ็ดน้อยนะลูก
ยืนกำกับเลยนะถ้าถึงบ้านเผ็ดมากเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวนั้นเลย
น้องเอาให้ ฟุกฟิวนี่ฮะร้านลูกฟุก
เท่าไหร่เออ
สี่ร้อยสิบบาทจ้ะ
อ่า ไปนู่นแล้ว <laughs> มีสิบบาทให้หลานเปล่า
เดี๋ยวนะหนู
แล้วทอนพี่เท่าไหร่ลูกทอนพี่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมสองร้อยฮะ
ถอนร้อยเดียวไม่ใช่นะลูกมันสี่ร้อยสิบอะ
สี่ร้อยสิบบาททอนเท่าไหร่ ดำนี่ เพิ่มน้ำยำให้อีกดูท่าทางแล้วจะไม่พอ
เจ๊สองกล่องนี้เท่าไหร่อ่ะกล่องละเท่าไหร่
แปดสิบแพงอยู่กล่องล่างกล่องเดียวทอนร้อยเดียวครับ
หนึ่งจะล่วงแล้วนะหนึ่งหนึ่งจะล่วงแล้วเนี่ย
ไม่มีนะครับ อันนี้เมนูรวมตำเขาเรียกเมนูตามสั่ง
ไม่ที่บ้านที่บ้านแบบอยากกินไม่เหมือนใครไง ก็ถึงแบบ
ไม่เราอยากกินอะไรสั่งเอาเลย
เขาไม่สั่งอยู่แล้ว
ใช่เลยบอกลูกลูกอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เขาทำให้ไม่ต้องนั่น
แยกน้ำ
อันนี้ของคุณโสด
ของน้องแยกน้ำเหรอ
โอ้โหป้าร้องดังโอ้โห
อ่า นี่แค่จุ๊บๆเนาะ อันนี้เป็นไข่ปลาไข่ไข่ปลาไข่แมงดา กุ้งไข่แดงเค็มแซลมอนแล้วก็
อืม
กุ้งสดนะคะ อันนี้แยกน้ำนะคะนี่
ลูกป้าถ่ายก่อน
เอาเราไปประจานเหรอ
อืม
นั่นไงเห็นยังเงาะ
เอาไปลงเพจทับตะแกได้
เงาะอยู่บนเขาเห็นไหม
ที่หูก็มีแต่ไม่ได้ใส่ไงมาแรกแล้วไม่ได้ใส่
ไม่ให้เขาดู YouTube เขาบอกแม่ดูหูพี่เขาสิแล้วเมนูที่สองนั้นของแม่ก็ไม่เผ็ดเหมือนกันนะ
จ้าเผ็ดน้อยนะ
จะเอา
ใช้คำว่าเผ็ดน้อย
กลัวมาก
เดี๋ยวไปถึงนะคะ ใส่เขย่านะสามชุดลูก
เออ
กล่องใหญ่หมดเลยลูก
เดี๋ยวสอนนะถ้าเกิด
บ้านนี้กินไม่น้อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกคนนึง
โอเค มาอีกคนจัดอีก โทรมาก่อนนะ โทรมาก่อน
ไม่ต้องให้ลูกสาวเขามาดูอีกแหละ เพราะว่า
เอออ่ะให้เขาเลือกก็คือโทรมาจองคิวก่อนเผื่อเยอะเผื่อมาช่วง
โฟกโฟก โฟก
ช่วงที่ว่าไอ้นี่
เกิดเดี๋ยวมันรถติดแล้วจองคิวไว้หนึ่ง
เอาสายไฟส่งให้พ่อหน่อยสีดำ
คิวสุดท้าย
ที่ขาแม่ที่ขาแม่นี่นี่นี่
โอ้หมึกใหญ่มาก
นี่ค่ะ
อยู่นี่
ถ้าไม่ต้องหาหมอไม่ต้องตรวจแล้วกินได้ ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ แต่ถ้าหาหมอห้ามกิน
อืม จ้ะทำไมลูก
โยนมาเลยโยนมาเลยโยนมาข้างล่างเลย
เธอไม่ถ่ายปลาหมึกนะตัวเบลเลอร์
หมึกไข่นี่หมึกไข่
ไข่จะเป็นลาบนะคะ เดี๋ยวไปถึงอะพอเทน้ำก็เขารวมได้เลย
ข้าวปลาไม่ต้องกินวันนี้จะกินยำ
แล้วก็มี มีปลาหมึกมีไข่ปลากินกันให้จุกกันไปข้างหนึ่ง
เธอไม่ต้องยักหน้า
มีไข่ปลาเสร็จแล้วก็
เธอก็กินแต่ไข่
ไข่แมงดาใช่ไหมแม่บอกว่ากินได้ใช่ไหม
ได้
ได้ก็จัดไปแม่
ถ้าจะกินก็กิน
โอเค
ต่อไปนะครับไม่ต้องซีเรียสฉันอยากกิน
ฉันอยากกิน แต่ก็ไข่ปูมีหอยแครงด้วยไง
เออ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องหาหมอแล้วไง
โอ้อันนี้เป็นลาบนะคะ แต่แยกน้ำเราจะแยกน้ำไปให้
ไม่ใช่ร้าน
เดี๋ยวเช็คก่อน มีไข่ปลา ไข่แมงดาหมึกไข่ไข่ปูเหลือหอยแครงนะคะ อันนี้แยกน้ำเหมือนกัน
มีอีนี่ด้วยนะ
อันนะโอ้มีข้างหลังอีก มองไม่เห็นน่ะโอ้นะไม่ยอมกันเลย
เขาบอกแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ฉันต้องยืนเฝ้า
กลัวขาดสักทีขาดสักเมนูก็ไม่ได้
เดี๋ยว เขาบอกเจาะจงขับมาอย่างโดยตรงเลยเนี่ย
แล้วก็หอยแครง
ยังไม่หมดเหรอ
ยังหอยแครงต้องยำไปกับน้ำยำแยกน้ำยำไป
บอกป้าแล้วฉันจะได้กินเขาบอกเดี๋ยวไปเย็นๆต้องได้กินแน่เลย
เผ็ดน้อย เดี๋ยวเราใส่แค่ช้อนเดียวแหละ แต่ว่าเพิ่มน้ำยำให้
น่าจะน้อยแต่พรุ่งนี้คนอาจจะเยอะ
ไม่
ใช่ค่ะ
เห็นเธอควักควักควักโอ้โหไม่ไหววะ
พวกนี้มันยังมาไม่ถึงกันไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเข้ามาถ้าเกิดเขาหมด เราก็ค่อยพาลูกมาวันอื่นเพราะลูกมาอยู่ตั้งอาทิตย์หนึงต้องได้กินสักวันเลยเนาะ
อืม วันธรรมดาหนูก็ขายขายจนถึงวันที่สิบแปดนะคะ หยุดสองวันสิบแปดสิบเก้าจะไปเที่ยวไหนไม่ได้ไปแล้วนะคะ cancel
ใช่ ไปไม่ได้
สถานการณ์แบบนี้อยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านค่ะแม่ค้าก็อยู่บ้าน
อ้าวสรุป สรุปงานนู้นน่ะ
อ่ากุยอ่ากุยไปอยู่ค่ะ แต่แม่ค้าหยุดแค่สองวัน
คุยไปเหมือนเดิม อ่า
หยุดไม่ไปเที่ยวไหนไม่อาทิตย์หนึ่งแล้ว
แต่แต่ แต่นี่ไปหยุดเอ้ยขายยาวจนถึงสิบแปดแล้วค่อยหยุด
ใช่หยุดสองวันแล้วก็สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ถ่ายอย่างอันนี้ของฉัน
ยี่สิบสอง
อันนี้ของฉัน
นี่
เดี๋ยวพี่หนึ่งเขาเดี๋ยวหนึ่งเขาก็ถือ
แยกน้ำยำนะคะ ตีไข่ก็ไม่เอาผักเลยเหรอ
ก็
ตีไข่เอาผักอะไรไหม
เออใช่เขาไม่ได้ใส่ไหลบัวปะ
ไม่ใส่อะไรเลย
ไหลบัวของพี่ของพี่อะ
อันเนี้ยมันเป็นลาบมันจะไม่ได้ใส่อยู่แล้วจ้ะ
โอเค
นี่ไงเพราะพี่เปลี่ยนเป็นลาบ เดี๋ยวรอบหน้ามาชิมไหลบัว
ปิดได้ไหม
สลับกัน ได้สิ <laughs> ชิมได้ไหมปึ๊บนี่เลยค่ะ จัดจุกจัดแน่นไปเลย เดี๋ยวตอนคิดก็มาคิดเป็นลายลักษณ์อักษรเลยอะ
ปิดไม่ได้หรอ
แน่นแล้วอ่ะพอดีอ่ะ
เอาได้
ไม่เป็นไร ก็คือใส่ตามที่เราจะกินอ่ะ
อ่าปีกไข่ อันนี้มีไข่แมงดา ไข่แดงเค็ม ไข่ปูเป็นเหลาเหรอ
ใหญ่แล้วเหรอ
ใหญ่อีก
แย่งน้ำเหรอ
แยกน้ำเหมือนกัน ใหญ่อีกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหลา
โอ้ใหญ่อีกแล้วโอ้วันนี้เจอเมนูเด็ดนะ เมนูใหญ่นะฮะ
ใหญ่แต่แยกน้ำแต่อลังการค่ะ
อลังการ
งานสร้าง
คนยำใหญ่ไหมคนยำ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่เหมือนเดิมนะ
ใหญ่เป็นบางช่วง
ใหญ่เป็นบางอย่าง
เล่าเอวนี่ใหญ่มากเลย
อย่างเช่นอย่างเช่นใจใหญ่ใช่ไหม
เฉพาะเอวนี่ใหญ่มากเลยช่วงเนี้ย
ไม่ใจใจใหญ่
ใจใหญ่ด้วย นี่ไหนๆจัดแล้ว
เนี่ยลูกสาวคนโตต้องถูกใจอีไข่ปลาเนี่ย
มันจะหนึบหนึบมันมันๆค่ะ
ไม่เพราะกรุงเทพไม่มีให้ไม่ค่อยมีให้กินไง
ใช่
แล้วมันแพงกรุงเทพอ่ะ
และการันตีว่ารสชาติไม่เหมือนที่อื่นนะคะกรุงเทพ
ครับ อันนี้มันหนุบ
ไม่ได้ว่าสู้เราไม่ได้นะ แต่ต้องลองชิม
ๆลองดูลองดู
จ้าอันนี้ไข่ปู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาแวะ
โอ้ปลาก็ปลาก็ไม่ใช่ย่อยนะปลานะ
ป้าก็กินแต่ของแพงเนี่ย
โอ้
ไอ้ลูกๆกินเป็นเนี่ยเพราะว่าป้ากินไข่นี่แหละ
อ๋อ
ไข่ปลาเนี่ย
อ๋อ
แย่งกันกินสามคน
อ๋ออันอื่นเนี่ยปลาก็ต้องแย่งไก่ให้หมดงั้นเลยปลาลูกแย่งนะ อันนี้ทั้งหมดสี่ไข่สี่ไข่
ป้า
สี่
พิเศษ
เขาชอบกินไข่ปลา
ไข่
อืม
เดี๋ยวติดถึงลูกไง
ลูกทุกคนก็กินไข่ปลาหมด
เออ นี่
อะโชว์หน่อยโชว์หน่อยสี่ไข่
อืมสี่ไข่ค่ะสี่ไข่พิเศษนะคะ นี่อ่ะป๋าถ่ายก่อน
อืม
เดี๋ยวใส่ผักแล้วมีแต่ผัก
ป๋าไม่กินผักอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่ใส่ผัก
อืมแค่โรยผักแค่นี้ป้าก็เครียด
ไม่ไม่ไม่
อ่า
แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์
แค่โรยผักป้าก็เครียดแล้ว
ใส่ผักใส่ผักสวยกว่า
เขาเรียกเกาเหลาใช่ไหม
เกาเหลาค่ะ เหลาไข่ เหลาไข่
เหลาสี่ไข่
ป้ากินเผ็ดไหมอ่ะ หรือเผ็ดน้อยเหมือนกันโอเค
ไม่เผ็ดเหมือนกันไม่เผ็ดเผ็ดน้อยเหมือนกัน
เดี๋ยวเผื่อเขาจะกินด้วยไม่ใช่
ไม่กินหรอกอุ้ย
เหลาสี่ไข่
ฉันสองคนคนละหม้อก็แย่
กินไปถึงเมื่อกี้ลูกค้าสั่งไปเหมือนกันค่ะ ถามว่ากินกี่วันนะคะหม้อเนี้ย <laughs> ลูกค้าถาม
ก็ไม่กินข้าวไงเย็นนี้กินแต่ของเธอนี่แหละ
โอเค เหลือไม่เซ็งนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้
คือแบ่งออกมามันน้ำมันแยกอยู่แล้วพี่โออดโทรไปสองรอบแล้วไม่รับสายนะไม่เอาเลยจะไปแล้วหมด
นี่นะคะทีไก่จัดหนัก <laughs> น้ำลายไหลย่าคนหน้า เห็นแล้วกลืน
รู้เลยใช่ไหม
กลืนเอื้อกเอื้อกหลายรอบแล้ว เอาความจริงหนูมาล้อเล่นใช่ไหม
ไม่หรอกอยู่อยู่โรงเรียนไม่ได้กิน
อ่าอันนี้นะคะสี่ไข่นะคะ แยกน้ำค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อ่า อันนี้ไข่ไข่ปลาไข่แมงดาไข่แมงดา ไข่ปูแล้วก็ไข่แดงเค็มค่ะน้องปิดฝาเดี๋ยวแม่คิดตังค์ก่อน ชุดล่างนี่คิดง่ายสุด
เอาช้อนอีกคู่ดิจ๊ะช้อนไหมจ๊ะ
รอเลยรอเลยเดี๋ยวหนูรอเลยก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวพี่กลับไปบ้านเลย
มีสองเมนูแล้วก็ต่อ
หนูเดินไป
มาแล้วหนูกลับมา
ไม่เป็นไรหรอก
กลับมาเราค่อยทำนะ
น้องใส่ไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณที่ติดตามชมฮะ SunitJo Travel Channel YouTube ครับร้านเจหนึ่งแซ่บตำปากครับ
หนักแล้วนะ
โอ้โหกี่กิโลเนี่ย ประมาณประมาณ
หนักอยู่โจพี่โจลองถือพิสูจน์ดิ
ประมาณสิบห้าห้าโลได้
เอาไปเลยช่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ก่อนน้องอยู่นี่
กี่กิโลกี่กิโล
แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ได้ห้าโลได้
โอ้โหห้ากิโลนะ ดูดูดูกล้ามขึ้นเป็นมัดๆเลยเนี่ยดู
ได้ได้
น้ำลายไหล
ดู โอ้ยอะไรอลังการขนาดนี้ นี่ห้าโลจริงๆฮะถือแบบว่ากล้ามขึ้นเลยนะฮะ
ได้ได้ห้าโลได้
โอ้โหสุดยอดเลยร้านนี้
สารห้าโลพี่เหล็กเจ๊หนึ่ง
จ๋า
ห้าโลหกโลได้นะฮะ
เขาบอกห้าหกโล
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็มาอุดหนุน
สั่งยำห้ากิโล
เจ๊หนึ่ง
เรายำห้าโล
ยำยำยำห้ากิโลใช่ไหม
ยำห้าโล
ครับถนนคนเดินประจวบนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกกระปุกหนึ่งพรุ่งนี้ได้สี่กระปุก.